คนเดียวที่โด่งดังมากเลยออกหนังส่งหนังสือโอ้สาวๆเพียบตอนหลัง นะ ผมมีเพลงหลายเพลงที่ ตอนที่ผมเข้ามาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆนะเมื่อประมาณสัก ยี่สิบปีที่แล้วอะไรต่างๆก็ชื่นชอบอยู่ ผมตอนที่เป็นวัยรุ่นนี่ผมอยากเป็นนักร้องคนหนึ่งมากคือผมอยากเป็นแอดคาราบาวมากเลยตอนนั้น ผมแบบว่า ไปทำงานด้วยทำงานอะไรก็หาเงินมาซ้อมดนตรีแล้วมีนักร้องอีกคนนึงที่ผมชอบเหมือนกันนะมาร้องเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็จะร้องให้ฟัง พงศิษฐ์คัมภีร์นี่ก็ชอบนะ พักสายตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านน้ำผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ ได้พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จบชั่วชีวิต อยากให้เธอเคียงข้างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต จะอยู่ที่ใดคนใดก็ดี ขอให้ มีเธอ สุขอย่างนี้ ไม่มีใดเทียม พักกายพักใจ หลับตา ฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตา ฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ตลอดเวลา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณบ้านคลองเพลงนะครับที่จ้างเรามาเล่นในวันนี้นะครับ ขอร้องเพลงนี้เพลงสุดท้ายนะครับผมมอบไปกับทุกคนนะครับโลโซ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะครับเราและนายครับเพื่อนๆครับ